สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Priaw Riku นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทำประตูข้าง ของรถกระบะนะครับของ ISUZU นะครับ All New นะครับ ISUZU All New นะครับ เป็นตัวฝาประตูฝาปิดประตูฝั่งซ้ายให้ดูฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานี่แหละชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าทำออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ในคลิปจะไม่ค่อยมีคำพูดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า ตอนช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ว่างานค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึงก็เลย ไม่ค่อยมีคลิปลงแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาจะไอ้นี่ด้วย แต่ก็มีชุดเนี้ยชุดใหญ่ชุดเดียวนะครับที่ จะทำมา ตอนนี้มันบรรยากาศมัน จะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไฟอยู่ในบ้านนะมันขาดไปหลอดนึงนะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูชิ้นงานกันที่ทำกัน ไปเลย ครับผมก็เสร็จลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ก็มีแต่ฝุ่นนะทำเพิ่งเสร็จเลย แล้วมีแต่ฝุ่นเต็มหน้าเต็มตานะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมจะทำแบบ ฟรีสไตล์ตัวเองอ่ะ ก็คือแบบยังไงอ่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมได้สัมผัสกับชิ้นงานที่ผมทำใครอยากให้ผมทำให้แบบสวยๆเงาๆงามๆทักมาได้นะครับ อันนี้แลกเกอร์พ่นอยู่ประมาณ3รอบนะ ก็คือ3รอบของวันนี้ แล้วก็มีซ้ำอีก1รอบของวันพรุ่งนี้นะครับ ทิ้งไว้ให้แห้งขัดผิวให้ดี แล้วก็ลงแลกเกอร์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วย ไปดูรีวิวช่วงสุดท้ายแล้วเราก็เจอกันแต่เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ